นะครับเรามาลงกล้องกันนะครับเป็นหลวงปู่ทวดหลวงพ่อทาบนะหลังอุนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็มีมาหกองค์นะครับผมนะ ก็ปีศูนย์ห้านะครับเนาะหลวงปู่ทิมละหารไร่ร่วมปลูกเสกเนื้อหานะครับเนาะนะครับกล่าวถึงยุคนะครับสบายๆนะครับผมนะ นี่นะครับเนาะองค์นี้ก็นะครับ มีลงทองเก่ามาด้วยลงทองเก่าก็วนาส้มๆนะครับตรงนี้นะครับคิดไม่ออกก็นะครับเนาะ หลวงปู่ทวดปีหนึ่งสามอะนะครับเนี่ยทองนะครับบอลทองหลวงปู่ทิมอะนี่นะครับเนาะทองส้มๆนะครับผมนะ นี่ นี่นะครับเนาะหลังอุนะครับผมนะ นี่นะไม่มีนะองค์นี้ก็ลงทองเหมือนกันนะครับ นี่นะครับเนาะไอการเล่นหาผมก็ให้ดูไปแล้วนะนะครับการเล่นหานะครับ นี่นะครับดูเนื้อหาสิครับนะครับพระปีศูนย์ห้านะครับเนาะ นะครับ การเล่นหาก็ให้ดูไปแล้วอ่าดูนะครับเนาะอีกทีก็ได้นะครับ นี่นะครับเนาะ นะ ก็มีลงในหนังสือหนังสือเก่านะครับเดี๋ยว นี่นะครับผมนะนี่นะ หลวงปู่ทวดนะครับเนาะหลวงพ่อทาบปีศูนย์ห้านะนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณด้วยพี่เช่นเคยนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กัน เสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะขอบคุณครับ สวัสดีครับ